ฉันคิดว่าสีแดงสุดโปรดคงไม่ทำให้ฉันผิดหวังนะ เลือกได้ดี และปุ่มนี้ทำให้เธอได้รับบะหมี่ แต่ไม่ใช่บะหมี่ธรรมดานะ เรามีบะหมี่สุดเผ็ดให้เธอด้วย รับไปเลยซูซี่ นี่ ระวังด้วย ไม่คิดว่าจะได้รับรางวัลแบบนี้นะเนี่ย ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยบะหมี่เกาหลีแล้ว แต่ยังไงล่ะ มันก็อร่อยอยู่ดีนี่ แต่เพื่อจะกินมัน ฉันต้องใช้ตะเกียบด้วย เยี่ยมไปเลย ในนี้ฉันได้กินบะหมี่แสนอร่อยด้วย นี่มัน เพชร ฉันกำลังติดไฟแล้ว ช่วยด้วย โอ้ ฉันว่าไฟกำลังไหม้แล้ว ไฟไหม้ ไม่เป็นไร ฉันคิดว่าฉันสามารถดับไฟนี้ได้ เพราะว่าฉันมีถังดับเพลิงล่ะ พอแล้ว ฉันไม่เป็นไรแล้ว แต่เธอเพิ่งราดโฟมเต็มชั้นหมดเลยอะทำไมมันเยอะจังให้ตาย ฉันต้องใช้มันดับไฟนี่ โฟมมันเยอะเกินไปแล้ว จะเลือกอะไรดีนะ สวยงามจังเลยพลุของจริง ต้องฉลอง มันต่างกันยังไงนะ เลือกอันไหนดี ฉันไม่รู้เลยว่ามีอะไรอยู่เบื้องหลังปุ่มพวกนี้ เลือกได้ดีนี่ ครั้งนี้เธอได้กระดาษชำระละ ฮะ ฉันคิดว่าฉันได้อาหารซะอีก ไม่ใช่ แต่เธอได้กระดาษชำระเป็นโหลๆเลย ทั้งหมดนี่ พอแล้ว ฉันเอากระดาษชำระเยอะแยะไปขนาดนี้ไปทำไมกัน ใช่แล้ว ฉันคิดว่านูเทลล่าต้องเข้ากันได้ดีกับกระดาษชำระแน่นอน ฉันจะทานูเทลล่าลงไปบนกระดาษแบบนี้ ซูซี่คงตกใจมากแน่ ตลกจริงๆเลย ซูซี่ รับนะ อะไรอะขนมเหรอ มันคือ ทำไมกัน เอามันออกไปนะ แต่เหมือนว่าเวนดี้ได้รับรางวัลเป็นช็อกโกแลตด้วย เอ๊ะ นั่นคืออะไรอะ ลองเดาดูสิ ฉันคิดว่าฉันเข้าใจแล้วล่ะ กลิ่นมันน่ากินมาก แล้วมันคือช็อกโกแลตไง ฉันลืมบางอย่างสิ ฉันต้องกดปุ่มแล้ว เธอโชคดีมาก ปุ่มนี้ทำให้เธอได้รับเงินรางวัลมหาศาล ยินดีด้วย เธอชนะแล้ว เห็นด้วย ฉันโชคดี ตอนนี้ฉันรวยแล้ว โอ้ฉันทำอะไรลงไป เธอเพิ่งกดปุ่มนะสิ และปุ่มนี้ทำให้เธอเปียกโชกเลย ยินดีด้วย ฉันไม่อยากอาบน้ำนี่ นี่มันอะไรกัน แล้วปลามาจากไหน ฉันเกลียดปลาให้ตาย เงินของฉันก็เปียกไปหมดด้วย ใช่แล้วเธอมีเงินแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว เธอกำลังทำอะไรเนี่ย ดูไม่ออกเหรอ ฉันกำลังตากเงินยังไงล่ะ เธอฉลาดกว่าที่ฉันคิดนั่นเนี่ย ครั้งนี้ฉันกดปุ่มไหนดีนะ ฉันเลือกปุ่มสีเขียวแล้วกัน ว้าวครั้งนี้เธอโชคดีมากจริงๆ เพราะปุ่มนี้ทำให้เธอได้มัชเมลโล่แสนอร่อย อร่อยและนุ่มสุดๆเลย อาจจะนุ่มเกินไปนะ รับนะ จะมีอะไรออกมานะ อะ มันคืออะไรนะ โอ้ พายุหิมะมัชเมลโล่ของโปรดของฉันเลย สวยจัง เหมือนดินแดนมหัศจรรย์ฤดูหนาวเลย ชอบไหม แน่นอนชอบสิ ไม่ใช่แค่สวยนะ แต่อร่อยมากด้วย มัชเมลโล่ดีที่สุดเลย ฉันรักมันมาก อร่อยจัง วิเศษที่สุดเลย วิเศษงั้นเหรอ แน่นอนมัชเมลโล่อร่อยแต่ถ้ามีไดร์เป่าผมด้วยล่ะ นี่จะสนุกยิ่งขึ้นเลย อร่อยจัง แต่อยู่ๆในนี้ก็ร้อนมาก แปลกจัง เหมือนเป็นฤดูร้อนเลย มันควรจะเย็นสิ เธอกำลังทำอะไรนะ
What?
ของขวัญพิเศษสำหรับเธอไงล่ะ ความร้อนสักหน่อย ทำไม มัชเมลโล่ของฉันละลายหมดแล้ว หยุดนะ
Please stop.
โอ้หยุดงั้นเหรอ ไม่มีทาง ฉันไม่หยุด ขอละพอแล้ว ได้โปรดนะ ตอนนี้พวกมันเละเป็นข้าวต้มเลย หยุดทีฉันกินแบบนี้ไม่ได้อะ เลิกโวยวายหยุดแล้วล่ะ เธอไม่ชอบมันเหรอ ตอนนี้มัชเมลโล่ดูเหมือนกาวเลย แล้วมันก็เหนียวหมดแล้ว ฉันติดอยู่ในกาวขาวๆเนี่ย ดูสิ่งที่เธอทำสิ โอ้
Ew.
ฉันอยากกินต่างหาก โอเค กดปุ่มอะไรดีนะ ฉันคิดว่าถึงเวลาของสีน้ำเงินแล้วล่ะ โอ้เลือกได้ดี ครั้งนี้เธอได้อะไรที่ไม่ธรรมดาเลย ก่อนที่ฉันจะให้ของกินเธอ เธอต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะ ชีสเหม็นเป็นกอง
Wow!
รสชาติก็เหมือนกลิ่นเลย มันอร่อยนะ ซูซี่ เธอพร้อมที่ได้รับอาหารหรือยัง งั้นก็รับไปนะ กินให้อร่อยนะ มันคืออะไรนะ ของกินเหรอ ฉันว่ามันเหมือนชีสเหม็นเลย ฉันคิดว่าฉันจะอ้วกละกลิ่นนั่นคืออะไรนะ ฉันหายใจไม่ออกในกล่องนี้ เธอชอบรางวัลของเธอไหม หอมดีนะ ฮ่าฮ่าฉันเหนื่อยมากแล้ว ฉันใช้เวลาทั้งวันในการหาชีสที่ใช่เลย และดูเหมือนว่าความพยายามของฉันได้รับผลตอบรับแล้ว เธอชอบกลิ่นมันไหมล่ะ ฉันเห็นว่าเธอชอบกลิ่นมากนะ นี่เอาหน้ากากไปสิ เย้ อากาศบริสุทธิ์ในที่สุด ฉันหวังว่าฉันจะโชคดีจริงๆสักที ฉันอยากลองกินอะไรอร่อยบ้าง หากเธอเลือกปุ่มสีเหลืองนั่นหมายความว่าขนมของเธอก็เป็นสีเหลือง ตอนนี้ที่เธอต้องทำก็แค่หนีจากผึ้งนะ และพอฉันหนีพ้นแล้ว ฉันก็มีน้ำผึ้งสีเหลืองแสนอร่อยมากมายให้เธอ น้ำผึ้งสดๆเลย น่าอร่อยและหอมมาก โอเค มันยั่วยวนฉันสุดๆ ได้เวลาลองน้ำผึ้งนี้แล้ว อะไรจะเกิดขึ้นนะ อ๋อ มันคืออะไรนะ ทำไมมันเหนียวจังเลย ฉันว่าเขาเพิ่งราดน้ำผึ้งทั่วตัวฉันเลยอะ แต่ยังไงมันก็อร่อยมากนะ จริงเหรอ ใช่แล้วนี่มันดีมากเลย ฉันมีความสุขจังเลย ฉันจะกินแล้วก็กิน ฉันสามารถว่ายน้ำในน้ำผึ้งได้ด้วย นี่มันเจ๋งมาก อ๋อ ที่ไหนมีน้ำผึ้ง ที่นั่นก็มีผึ้ง ฉันแข็งแกร่ง ฉันสามารถจัดการมันได้ ฉันคิดว่าเธอเพิ่งกดปุ่มละ
Okay, here we
ฉันคิดว่าเธอยังอยากได้รางวัลเพิ่มนะ ขนนกนี่แหละเหมาะที่สุดเลย เอาไปเลย เป็นไงล่ะ นั่นอะไรนะ ขนนกเต็มไปหมดเลย ฉันดูเหมือนมนุษย์หิมะเลยอะ แต่ฉันไม่ชอบสิ่งนี้ ยังไม่หมดนะ นอกจากนั้นเธอจะได้นมด้วย เธอต้องการมันสำหรับน้ำผึ้งนะ เลิกแกล้งฉันสักที นี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะ ฉันไม่ได้แกล้ง เธอคงกดปุ่มหลายปุ่มนะ เพราะยังมีรางวัลอื่นๆรออีกเธออีกมากมายเลย ฉันไม่แปลกใจเลยและครั้งนี้คืออะไรล่ะ ฉันคิดว่าเธอน่าจะได้ป๊อปคอร์นนะ โดยส่วนตัวแล้วฉันชอบมันมากเลยล่ะ มันอร่อยมาก อะไรนะ ป๊อปคอร์นเหรอ ครั้งนี้ฉันโชคดีจริงๆด้วย ฉันชอบป๊อปคอร์นมากเลย ให้ฉันกินมันตลอดไปก็ยังได้ เพราะนี่คือข้าวโพดคั่วที่อร่อยที่สุดที่ฉันเคยกินมันเลย กดปุ่มไหนดีนะ ฉันไม่อยากได้ผึ้ง โอเค ปุ่มสีเขียวนี่แหละ เธอไม่ควรกดปุ่มสีเขียวเลย เธอไม่อยากเดาหรอกว่ามีอะไรรอเธออยู่ เรามีแมลงสาบตัวน้อยน่ารักรอเธออยู่นะสิ และมีเยอะมากด้วย มันยังมีบ้านหลังเล็กๆด้วยนะ ฉันพูดมากไปแล้วล่ะ ถึงเวลากิน กินอะไรเหรอ อ๋อ มันคืออะไรนะ ดิน ทำไมฉันถึงได้มันด้วย ฉันไม่รู้จักใครที่จะกินสิ่งสกปรกนี้เลย ทำไมกันนะ No, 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 please.
แมลงสาบ นี่คือสิ่งที่ฉันกลัวที่สุดในชีวิตเลย อะไรก็ได้แต่ไม่ใช่แมลงสาบ ขอล่ะได้โปรดนะ มันไต่เยอะแยะไปทุกที่เลย พวกมันจะกินฉันน่ะ ช่วยฉันด้วย ช่วยที ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันทนสิ่งนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว อะไรนะ กฎก็คือกฎนะ เธอเพิ่งทำลายกล่องวิเศษนี้เลย เธอเรียนรู้ที่จะวิ่งเร็วขนาดนั้นได้ยังไงกันนะ แม้แต่ฉันก็ทำไม่ได้ โอ้โห เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย อย่างแรกเลย ฉันอยากกินแซนด์วิชแบบนี้ไง จัดการได้อยู่แล้ว มาดูกันว่าฉันมีอะไรบ้าง ขนมงั้นเหรอ แล้วจะทำอาหารจากพวกมันได้ยังไงนะ ฮะ ฉันมั่นใจว่าฉันได้ดีกว่า อะไรนะ แล้วฉันจะทำยังไงกับมันเนี่ย แล้วเธอล่ะได้อะไร ว้าว ฉันได้สิ่งที่ฉันต้องการ และมันคือขนมปัง เราควรทำขนมปังปิ้งกันก่อน ไปเลย อีกครั้งหนึ่ง ลองสิ งั้นก็อีกครั้ง แล้วถ้าฉันลองหลับตาล่ะ ให้ตายนี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ นี่มันยากจังเลย มันก็แค่ใส่มันลงไปแล้วกัน แล้วก็ปิ้ง ที่เหลือแค่รอนิดหน่อย โอ้ย มันมีหนามเต็มไปหมดเลย พอกันที ฉันจะโกนมันให้เกลี้ยงเลย เป็นยังไงล่ะ โอ้ย ตอนนี้เธอก็เกลี้ยงแล้ว โอ้ย ฉันเต็มไปด้วยหนามแล้วเนี่ย เจ็บจังเลย ต้องเอามันออกมันเดี๋ยวนี้ ให้ตาย งั้นก็มาเริ่มกัน รับผิดชอบด้วยนะ หั่นเลย จากนั้นทำไงต่อล่ะ ใส่ในเครื่องปิ้งขนมปังไง แล้วก็มะม่วง ดีจังที่ฉันรู้ life hack นะ และจากนั้นฉันจะหั่นหัวหอม แล้วก็พริกขี้หนู น่ากลัวจังเลย โอเค งั้นฉันจะแกะคิทแคทแล้วก็ใส่ในเครื่องปิ้งขนมปังล่ะ จากนั้นก็คินเดอร์จอย โอ้ ดูเหมือนว่ามีของเล่นอยู่ข้างในด้วย ว้าว มาดูกัน เจ๋งจังเลย หุ่นยนต์สุดเจ๋ง ดุชดุชหุ่นยนต์กำลังทำลายล้างโลก งั้นก็ส่วนฉันกำลังจะขูดชีส สุดยอด ขนมปังปิ้งได้ที่แล้ว งั้นก็มาประกอบแซนด์วิชกันเถอะ ขนมปังก่อน ตามด้วยผักสลัด แฮมแล้วก็ชีส ขนมปังอีกชิ้น เสร็จแล้ว อีกนานแค่ไหนกันเนี่ย โอ้ ได้ที่แล้ว ร้อนจังเลย เอ้ยเหม็นจัง งั้นก็มา top ด้วยมะม่วงกวนกัน หัวหอมพริกแล้วก็ปิดด้วยกระบองเพชรอีกรอบนึง เสร็จแล้ว ปิ้วปิ้วปิ้วโอ้นั่นกลิ่นอะไรกันนะ โอ้ช็อกโกแลตกำลังไหม้ล่ะ เราต้องเอามันออกมาเดี๋ยวนี้ โอ้ยร้อนจังเลย งั้นก็ฉันทาด้วยคินเดอร์ แล้วก็ใส่ด้วยเยลลี่ แล้วก็ใส่ลูกบอลกรอบๆด้วย เห็นไหมเรียบร้อยแล้ว กินได้เลย แล้วเรามีอะไรกันบ้าง อ๋อแต่อันนี้ดูไม่แย่นะ งั้นจะเริ่มจากอันนี้แล้วกัน มันดูอร่อยดี โอ้แบบนี้ที่ฉันต้องการ สุดยอด แล้วนี่คืออะไรล่ะ เอาเถอะ งั้นก็มาลองกันดูไม่เลวเลย เดี๋ยวนะพริกงั้นเหรอ อะไรกันเนี่ย เผ็ดจังเลย เผ็ดมากโอ้ฉันนึกว่าฉันทำแซนด์วิชสุดท้ายแม่งไปแล้วล่ะ ดูว่าจะกินไม่ได้แล้วล่ะ ใช่ ดูเหมือนว่าช่วยชีวิตมันไม่ได้ด้วย โทษทีนะ แต่ว่าอันนี้ชนะล่ะ มันสมบูรณ์แบบมาก เย้ ดีจริงๆเลย งั้นก็อะไรต่อไปนะ เสร็จแล้วล่ะ ฉันอยากได้อมยิ้ม โอ้ ง่ายนิดเดียว แล้วฉันได้อะไรนะบรอกโคลี่งั้นเหรอ ถามจริง โอ้ นี่มันจะทำยังไงเล่าโชคร้ายสุดๆเลย ส่วนฉันได้สไปรท์โอ้ ฉันคิดว่าฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงกับมัน ส่วนฉันมีหมากฝรั่งงั้นเหรอ แล้วฉันจะทำยังไงกันนะ งั้นก็ฉันจะเปิดสไปรท์ก่อนละกัน แล้วก็เทลงในกระทะ จากนั้นฉันจะเพิ่มน้ำตาล โอ้ใช่มากกว่านี้ แล้วก็ย้อมด้วยสีน้ำเงิน โอ้ใช่ นี่แหละที่ฉันต้องการ แล้วก็เปิดไฟแรงๆเลย จงเป็นอมยิ้มจงเป็น ใช่เป็น น่ากลัวจริงๆ ตอนนี้ฉันเอาสำลีออกจากก้านสำลี แล้วก็ลงจุ่มในคาราเมล แล้วก็จุ่มเลย อะไรกัน ติดออกมาแค่นิดเดียวเองเหรอ งั้นก็โอเค ฉันจะลองทำแบบอื่นแล้วกัน เทลงในจาน จากนั้นจะทำมันด้วยมือของฉันเอง มันไม่ได้ผลน่ะ อีกแล้วเหรอ โอ้ ฉันนึกอะไรออกแล้ว ฉันจะพิมพ์คาราเมลลงข้างในที่ตักไอติมแบบนี้ล่ะ ตอนนี้ก็ใส่ไม้ลงไป แล้วก็ ได้ผลจริงๆด้วยหยิ่งมาก อ๋อ นึกออกแล้ว อาจจะได้ หรือไม่ได้นะ ใช่แล้ว ฉันจะเอาหมากฝรั่งออกมา แล้วก็เป่าเป็นลูกโป่ง น้อยเกินไปอะ อาจต้องใช้มักฝรั่งมากกว่านี้นะ ทั้งแพ็คเลย แบบนี้แหละ เป่าลูกโป่งเลย สุดยอด ฉันจะเอาไปติดที่ไหนดีนะ ใช่แล้วลองกัน ทำไมมันไม่หลุดล่ะ ออกสักทีสิ เดี๋ยวนะ ลูกโป่งของฉันหายไปไหนล่ะ ไปไหนแล้ว โอ้ตอนนี้ก็เรียบร้อย คิดสิฉันจะทำอะไรดีนะ โอ้ไอเดียมาแล้ว ฉันมีกรรไกรของฉันอยู่ เอานี่ไปเลยบรอกโคลีฉันตัดแกเป็นชิ้นๆ เป็นไง แบบนี้ก็ออกมาได้แล้ว โอ้เหนื่อยจังเลย ไม้อันนี้แหละเหมาะสมแล้ว โอ้ฉันคิดว่าฉันทำเลอะเทอะไปหน่อยนะ งั้นฉันจะทำความสะอาดเดี๋ยวนี้ล่ะ ขอโทษด้วยนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ แล้วเอาไปทิ้งที่ไหนดีเนี่ย โอ้ฉันคิดว่าฉันทำมันตกนะ ไม่ได้ตั้งใจอีกแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออมยิ้มของฉันพร้อมแล้วล่ะ ว้าว ใหญ่จังเลย โอ้บรอกโคลี ส่วนอันนี้ดูเหมือนในรูปเลย งั้นฉันจะเริ่มที่มัน ว้าว สวยจังเลย และรสชาติก็ดีมากสเปรย์เนี่ย สุดยอด แล้วนี่คือ ไม่อยากกินเลย ไม่น่าอร่อยเลย อ๋อ มันแย่มาก งั้นตอนนี้ก็มาลองอมยิ้มยักษ์กัน โอ้ มันระเบิดใส่มือฉันน่ะ แล้วตอนนี้ฉันก็เต็มไปด้วยหมากฝรั่งด้วย แย่ที่สุด ผู้ชนะคือคนนี้ อร่อย เป็นไงบ้าง ฉันบอกเธอแล้วว่าฉันต้องชนะ เย้